สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับความเคลื่อนไหวจากช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศที่น่าสนใจ มีรายงานข่าวนะครับเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2564 นะครับกองกำลังอิสรภาพคะฉิ่น ได้เข้าโจมตีค่ายทหารเมียนมาบริเวณเชิงเขา เอลอนะฮะ ติดกับชายแดนของประเทศจีนได้สำเร็จแล้วนะครับ การโจมตีดังกล่าวเป็นการตอบโต้การโจมตีของเหล่าทหารเมียนมาที่บุกรุกด่านหน้าของกองทัพคะฉิ่น ซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา โดยทหารเมียนมาเนี่ยได้ใช้อาวุธสงครามเข้าโจมตีกองทัพคะฉิ่นเป็นเวลาถึง 2 วัน นอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีร่องรอยและก็กระสุนปืนใหญ่ตกไปฝั่งประเทศจีนอีกด้วย ทางด้านพันเอก นาวาบูโฆษกของกลุ่มกองกำลังคะฉิ่นก็ระบุนะครับว่าเขายังไม่สามารถรายงานผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บได้ในเวลานี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางกองทัพได้ออกมาแถลงว่าขอให้ฝ่ายรัฐบาลหยุดใช้ความรุนแรงกับประชาชน แต่ทว่าข้อต่อรองนั้นไม่เป็นผล จึงเป็นสาเหตุให้กองกำลังของคะฉิ่นนั้น และก็กลุ่มทหารเมียนมาต่อสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับกองกำลังอิสรภาพคะฉิ่นเนี่ยคุณผู้ชม ก่อตั้งเมื่อปี 2504 เพื่อต่อกรกับทหารเมียนมาตั้งแต่พ.ศ. 2504 จนถึง 2537 กองทัพคะฉิ่นอิสระก็ได้ต่อสู้กับทหารเมียนมาเพื่อต้องการเป็นเอกราช เป็นการต่อสู้เพื่อสิทธิการปกครองตนเอง การลงนามในสนธิสัญญาสงบศึกกับกองทัพเมียนมาที่เกิดขึ้นในปี 2537 ทำให้ความรุนแรงลดลง แต่ว่ากองทัพคะฉิ่นอิสระยังไม่ได้ปลดอาวุธนะครับ และก็ยังมีกิจกรรมทางทหาร ต่อไปจนเกิดการปะทะและก็สู้รบกับกองกำลัง ของกองทัพเมียนมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดนั้นก็บอกว่าเป็นการสู้รบแล้วก็ไปตีฐานทัพเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นฐานทัพของกองทัพเมียนมาแตกเป็นที่เรียบร้อยใกล้กับพรมแดนของจีน นี่เป็นข่าวล่าสุด แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนั้นเนี่ยนะครับเวลานี้ก็มีความเคลื่อนไหวในเมียนมาว่า กองกำลัง ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนั้นพยายามที่จะจับมือกันขึ้นมาแล้วก็ตั้งเนี่ยนะครับ ตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นสหพันธรัฐ สหพันธรัฐก็คือการรวมรัฐต่างๆขึ้นมา เพื่อที่จะใช้กองกำลังเนี่ยเป็นกองกำลังเดียวกัน ใช้อาร์มเดียวกัน ใช้ชุดเครื่องแบบคล้ายกัน แล้วก็เปิดฉากสู้รบกับกองทัพเมียนมา เพื่อต้องการประกาศตัวแยกตัวเป็นอิสระ เรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ น่าติดตาม เพราะผมเองเคยพูดเอาไว้ในรายการ ผ่าประเด็นโลกสุดสัปดาห์เนี่ยนะว่าการเคลื่อนไหวของเมียนมาในเวลานี้สิ่งที่น่าห่วงนั่นก็คือว่าหลังจากที่ประชาชนออกมาประท้วงแล้วก็จะได้เวลาของทางด้าน กลุ่มชาติพันธุ์ที่มีโอกาสที่จะขยับแล้วขอ เพื่อที่จะตัวเองนั้นเป็นเอกราชจาก กองทัพนะฮะหรือว่าจากประเทศเดิมที่มีอยู่เนี่ยนะฮะไปปกครองตัวเองอีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้จึงน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามครับ